สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD นะฮะ วันนี้จ่ามาอัดในห้องทำงานเล็กๆของจ่านะฮะ เพราะว่าห้องใหญ่ตรงข้างหลังเนี้ย อ่า อ่า มีหัวหน้าคนอื่นเขาใช้ประชุมกันอยู่นะฮะ แล้วทุกทีจ่าก็เข้าไปประชุมกับเขานั่นแหละฮะ แต่ว่า ถ้าใครได้ตามอ่า YouTube ของจ่าหรือ Facebook ของจ่าก็คงรู้แล้วว่าจ่าถึงเวลาใกล้จะย้ายแล้วนะฮะ ก็ ก็เลยว่า ไม่ขอประชุมด้วยแล้วกันฮะ เพราะว่า เราจะย้ายแล้วนะครับผม โอเค วันนี้จ่าจะมาพูดเรื่อง feedback หรือ critique นะฮะ มัน มันเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับ self improvement หรือว่าใครที่อยากจะเป็นผู้นำที่ดี หรือว่าอยากจะเป็น หรือว่า หรือว่าอยากจะมี leadership skill นะฮะ โดยการที่ปรับปรุงตัวเองเพื่อใช้ใน องค์กร อะไรก็ได้นะฮะ ทำไม feedback หรือ critique สำคัญมาก เดี๋ยวเรามานั่งฟังกันนะฮะ กับสิ่งที่จ่าเข้าใจ ก่อนที่จ่าจะเข้าไปอธิบายต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าจ่าเป็นคนไทย เกิดในเมืองไทย โตในเมืองไทยและวัฒนธรรมหรือว่าสิ่งที่ถูกปลูกฝังมาช่วงปั ช่วงประถมและมัธยมก็จะปลูกฝัง ในตัวจ่าแน่นพอสมควรนะครับ จ่า เรียนอนุบาลแล้วก็ประถมที่ลำปางวิทยานะฮะ ก็เป็นโรงเรียนในลำปาง แล้วก็ พอจบป หก มาจ่าก็มาเข้าเขลางนครได้ประมาณสักเทอมหนึ่งแล้วก็บินมาต่ออเมริกา แต่สิ่งหนึ่งที่ถูกปลูกฝังมากแล้วจ่าก็ ชื่นชมในตัวคุณครูทุกท่านที่ ปั้นจ่าให้จ่าเป็น ตัวนี้คนนี้นิสัยแบบนี้ได้นะฮะ ขอบคุณ ครูทุกท่านนะฮะ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ เพราะว่า มันเป็นเป็นอะไรที่ที่เรา ก็มีประสบการณ์ที่ดีฮะ ช่วงโรงเรียนแล้วก็เราเรา ยังไงอะคือ คือคือแบบ วันไหนไม่ได้ไปโรงเรียนนี่คือวัน คือวันที่เราแบบเศร้ามากๆฮะเพราะว่าเราผูกพันกับโรงเรียนมากๆเลยฮะ แล้วก็ทั้งคุณครูและอาจารย์ทุกท่านเลยฮะ เรา วันไหนไม่ไปโรงเรียนก็ ก็นะ <laughs> เศร้านะครับ แต่สิ่งที่จ่าจะพูดเนี่ย มันเกี่ยวยังไงอะไรยังไงกับการ feedback หรือว่า critique นะฮะ เพราะว่า จ่าเป็นทหารมาก็เกือบ ยี่สิบ ปี ใช้เวลานาน ใช้เวลานานพอสมควรที่จะออกมาจากนิสัยหรือว่าการที่เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆเรื่อง critique กับ feedback เราอยู่ทหารมาเนี่ยเราก็ไม่กล้าพูดอะไรมากหรือว่าเราไม่กล้า ถือว่าไม่กล้าแสดงออกแล้วกันเพราะว่า เพราะว่าคำคำพวกนี้มันถูกฝังใจมาแล้วก็มันเป็นอะไรที่เราทำให้เราแบบ เฮ้ยทำดีไหมนะฮะนี่ก็คือคำพูดที่จ่าจะพูดนะฮะก็คือว่าเฮ้ย ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อน อ่ะฉันรู้นะว่าฉันทำอะไร โห เธอเป็นเด็กใหม่ยังไม่รู้อะไรหรอก ยังไม่รู้อีโนอีเน่ยังเด็กอยู่เอ่อ เอ่อ แบบประสบการณ์มาเยอะแล้วพวกเธอคุณยังไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นจะจะมาจะมามาสั่งมาสอนมาชี้แนะอะไรฉันไม่ได้ คือ อันนี้ถ้าจ่าเข้าใจผิดหรือพูดอะไรผิดไปเขากราบอภัยนะฮะแต่ว่าจ่า เข้าใจอยู่อย่างหนึ่งว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยคือเราเห็นผู้ใหญ่แล้วการที่เราปลูกฝังมาเนี่ยเราไม่อยากไปเหมือนมีความรู้สึกไม่อยากจะหักหน้าหรือว่ามีความรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่เราจะไปติเขาได้อย่างไรเราจะไป อ่า ออกความคิดเห็นหรือออกความคิดเห็นจากคิดว่าได้แต่ว่าไปชี้แนะว่าเฮ้ย ครูครับการกระทำที่ครูทำเนี่ยมันไม่ถูกนะครับ ไอ้ feeling แบบนั้นหรือว่าที่ให้เรากล้าพูดแบบนั้น จ่าไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นหรือว่าไม่ได้รับเลยแหละตอนอยู่ประถมหรือ มัธยม อันนี้ถ้าจ่าพูดอะไรผิดขอกราบอภัยนะฮะแต่ว่ามันมันมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆฮะแล้วแล้วแล้วมันก็ถูกปลูกฝังจ่าช่วงมาอยู่อเมริกาเราก็เป็นคนที่เงียบๆเก็บๆไม่ค่อยจะพูดอะไรมากอ่าก็ซนเป็นตามประสาเด็กแต่อะไรที่เราก็จะ respect แล้วก็ให้เกียรติ กับผู้ใหญ่มากเลยนะฮะแล้วก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่ไม่ดีเลยนะฮะแต่จ่าคิดว่าถ้า มันทำให้เรา สามารถ feedback ครูหรือว่า critique ครู แล้วให้เด็กๆกล้าที่จะให้คำแนะนำ กับ ผู้สอนหรือหรือผู้นำ มันอาจจะเป็นทางที่ดีก็ได้นะครับและจากก็ขอจะเข้าเรื่องเลยแล้วกันครับเพราะว่าในองค์กรทหารเนี่ย feedback และ critique เนี่ยสำคัญมาก สำคัญมากนะฮะโดยเฉพาะผู้นำ โดยเฉพาะจ่าเป็นผู้นำในระดับหนึ่งเนี่ยจ่าจะพูดกับลูกน้องประจำว่า evolution ไหนที่เราทำไปแล้วเนี่ย โอเค ในไอตอนที่เราช่วงทำเนี่ยไม่ต้องถามอะไรเยอะเธอเชื่อฉันเถอะฟังฉันแต่พอหลัง อ่าหลัง evolution หรือว่าหลังเหตุกิจกรรมต่างๆที่หมดไปแล้วเนี่ย เราก็จะจับลูกน้องมานั่งเลยโอเค พูดมาเลยว่ามันมีอะไรที่ทำให้ดีกว่านี้ไหมถ้าเราทำ กิจกรรมนี้ครั้งต่อไป จ่าจะเป็นคนที่ เป็นคนที่จะรับฟังตลอดฮะแล้วเราแล้วเราก็จะ process สิ่งที่เราเข้าใจแล้วเราคิดว่ามันยังอยู่ในกรอบของกฎของทหารอยู่นะฮะเราจะไม่ออกนอกกรอบเพราะเราก็ ถือว่าเราก็มีความรู้ด้านนี้นะฮะแต่ลูกน้องทุกคนเรา เราเชื้อเชิญเขาให้ให้ feedback ของเราทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ critique อย่างที่จ่าได้บอกตอนจ่าเข้ามาทหารใหม่ๆเป็นคนที่ไม่กล้าพูด เก็บความรู้สึกไว้อยู่ในใจตัวเองว่าเฮ้ย แทนที่เราจะปล่อยมันออกไปแล้วบอกเขาว่าเฮ้ยคุณรู้ไหมว่าถ้าหัวหน้าหัวหน้าทำแบบนี้มันจะทำให้คนแบบนี้แบบนี้มีความรู้สึกแบบนี้แบบนี้คุณไม่น่าทำแบบนั้นนะแต่หัวหน้าจะเอาไป process ยังไงก็แล้วแต่แต่ว่า ตอนมาแรกไม่กล้าพูดไงกลัวไงเกรงใจเอ่อแล้วก็คิดว่าเฮ้ยเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเขาต้องรู้ไงแต่บางครั้งทุกคนไม่รู้คำตอบหมดนะฮะแต่แต่ จ่าเคยมีประสบการณ์จริงๆแบบได้ไอเดียดีๆนะครับหรือว่า critique feedback ดีๆจากลูกน้องของจ่าเองโดยการเรารับฟังเขา ว่ามีอะไรที่แก้ไขหรือปรับปรุงเพื่อให้ process ในกิจกรรมนั่นหน้าหรือว่า หรือว่า task อะไรที่ทางทหารหรือว่าทางหน่วยจะให้มาเราจะมีประสิทธิภาพและทำงานให้สำเร็จลุล่วงได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นการเป็นผู้นำในกองทัพเนี่ยใช่คุณเป็นผู้นำแต่สิ่งหนึ่งที่คุณ ต้องเข้าใจและยอมรับคือเป็นผู้รับฟังรับฟังที่ดีรับฟังที่ดีและเอามาแก้ไข เพราะว่าลูกน้องคุณน่ะจะเป็นสิบ ยี่สิบคนสามสิบคนหรือร้อยขอพูดเลยว่าร้อยคนนิสัยไม่เหมือนกันความคิดไม่เหมือนกันบางคนอาจจะโอเคกับ process คุณบางคนจะอาจจะไม่โอเคเลยด้วยซ้ำ แต่คุณรับฟัง critique และ feedback ของลูกน้อง นะฮะสิ่งสำคัญมากฮะแล้วก็เปิดใจให้กว้างๆ เชื่อจ่าแล้ว แล้วน้องๆที่อยู่เมืองไทยนะฮะคนไหนที่กล้าแสดงออกหรือว่ากล้าที่จะ พูด feedback หรือ critique ใครบางคนทำไปเลยฮะแต่สิ่งหนึ่งที่จ่าอยากจะแนะนำก็คือว่า เวลา critique หรือ feedback ใครเนี่ยหรือว่ายิ่งเป็นผู้นำเราหรือหัวหน้าเราเราควรที่จะ be respectful นะฮะคือให้เกียรติแล้วก็ ให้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 เกียรติความในเป็นอาวุโสและผู้รู้งานนะฮะเราจะมานั่งเฮ้ย ไม่ได้มันกิริยาท่าทางเราก็ต้องสำรวมด้วยนะครับนะฮะถ้าใครแต่ว่าเป็นสิ่งที่ดีฮะเป็นสิ่งที่ดีต่อบริษัทต่างๆเป็นสิ่งที่ดีต่อองค์กรต่างๆมันเป็นสิ่งเป็นคำพูดที่มีความหมายนะฮะเพราะว่า ถึงแม้ อย่างกับจ่าเนี่ยถ้าเรือเนี่ยเรืออาจจะเป็นเรือสมาเรือระดับ stealth mode ความเร็วสูงมีอาวุธยุทโธปกรณ์เต็มเรือไปหมด แต่ถ้าบุคลากรของเราไม่ได้เรื่องนะฮะไม่มีประสิทธิภาพหรือการตัดสินใจ หรือว่า communication การสื่อสารระหว่าง ตั้งแต่ทหารชั้นผู้น้อยจนถึงทหารชั้นผู้สูงไม่มีไม่มี communication ไม่มี ไม่รับฟังไม่เปิดใจกว้างไม่อะไร เดี๋ยวมันก็มีปัญหาครับ ครับผมนี่ก็พูดตามจากประสบการณ์จ่านะฮะแล้วจ่าไม่ใช่ว่าคำตอบหรือว่าสิ่งที่จ่าได้พูดไปในคลิปนี้มันจะ <laughs> มันจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะฮะนี่ก็คือความรู้สึกของจ่านะครับ ใช่ฮะในใน ในเมืองไทยจะมีการที่เรา จะเกรงกลัว ความอาวุโสมากกว่า มากกว่าเกรงใจ หรือว่าเหมือนกันเกรงกลัวกับเกรงใจคือกลัวซะมากกว่า คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบเกรงอย่างอื่นเลยคือกลัวที่จะพูดเพราะว่ากลัวที่เออมันจะมีผลกับคนคนนั้นถ้าเราพูดอะไรไปไม่ดีไปเฮ้ยอาจจะตกงานอาจจะถูกเขี่ยอาจจะไม่อยู่ในแถวเขาหรือว่าเราจะไปอาจอาจทำให้เขาโกรธนะฮะอ่า แต่ แต่จากประสบการณ์ที่จ่าได้อยู่ทั้งสองฝ่ายนะฮะจ่าคิดว่า feedback และ critique ของผู้นำหรือว่าแม้กระทั่งตัวเองหรือว่าคนรอบข้างหรือว่า เฮ้ยแกแกคิดว่า งานพวกนี้ที่เราทำไปเนี่ยแกคิดว่าฉันสามารถทำอะไรให้ดีกว่านี้ได้ไหมเป็นคำถามที่ง่ายมากฮะและเชื่อจ่าคุณจะสามารถเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างกับสิ่งที่คุณไม่รู้ และนี่คือตัวอย่างสุดท้ายนะฮะจ่าได้มีหัวหน้าจ่าเป็น เป็นเรือตรีนะฮะแล้วก็เขาก็เป็นระดับหัวหน้านะฮะแต่หน้าที่ของจ่าก็คือเราต้องดูแล แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงให้ ให้เรือตรีคนนี้เพราะว่าเป็นหน้าที่ของพันจ่านะครับแล้วเวลาเขาไปคุยกับกับผบ.แล้วเขาก็จะคุยอย่างเงี้ยแล้วทุกคนจะสังเกตได้เลยนะฮะ อ่า um um I don't know I don't know um um I don't know um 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 เขาไม่รู้ตัวไง เรือตรีคนนี้เขาไม่รู้ตัวเลยว่าเขาพูดอ่ำอ่ำนี่คือแบบรำคาญมากเวลาจะไป brief ผบจะไปจะไปอ่าน report ให้ผบฟังแล้วคุณจะพูดอามอามอามแล้วเราก็ต้องดึงเขาออกมาเฮ้ย ma'am stop saying um <laughs> you drive me crazy นะฮะเราก็บอกเขาไปตรงๆเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องเราต้องแก้ตรงนั้นอย่าไปแก้ตอนปลายเหตุฮะต้องแก้ตอนนั้นเลยในเหตุนี้แต่ว่าคือ be respectful และให้เกียรติเขาก็ดึงมาข้างนอกแล้วก็คุยแล้วก็ ชี้แนะนะครับผม ครับไม่ว่าคุณจะยศสูงเท่าไหร่หรือว่าคุณจะอยู่ตำแหน่งสูงเท่าไหร่นะฮะถ้าคุณจะ successful ใน ในการไกลนะครับ ก็คือต้องรับฟัง จากบุคลากรแล้วก็ customer หรือว่า หรือว่า คนที่คุณเป็นผู้นำเขาอยู่นะครับ วันนี้จ่า ไม่มีอะไรจะมาพูด ไม่มีอะไรจะทำก็เลยคิดดูดีๆว่าคอนเทนต์นี้มันน่าสนใจมาก เพราะว่า เป็นอะไรที่ใกล้ตัวแต่เราก็ไม่ได้ให้ความสำคัญมันมากสักเท่าไหร่นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ต้องการเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ หรือว่าการเป็นผู้นำที่ดีแบบสไตล์กองทัพเรืออเมริกา ยังไงหลังไมค์มาหาจ่าได้ครับจ่าพร้อมที่จะ exchange ข้อมูลแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน แล้วก็ แลกเปลี่ยนมุมมองกันนะครับผมวันนี้จ่าขอ ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ